ไม่ได้กลอกเดียว เหล้ามาก็จะยกไปมั่งอะแหละ ที่ในลังเหล็กยังอยู่ รังบุ้งยังอยู่ ในนี่ไม่เลย นี่คือร่างของยายทิพย์อุบล
ก็ใช่นะสิ
ไอ้ยะ ถ้าลุงเท่งอยากอีใส่เล่นได้ไหมล่ะ
ถ้าพี่เท่งอยากจะใส่ก็สวมดูสิพี่เท่ง เพราะพี่เท่งเป็นคนมีธรรมะ
โอ้ นี่ใส่ได้น้อง
ก็ใช่ ให้ภาวนาว่าพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สวมใส่ ลองดูสิพี่เท่ง
ครับ ไม่ใช่ว่าลาภลวงไร เท่งอยากรู้นี่ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สวมใส่
เป็นไงบ้างพี่เท่ง
ก็ได้เป็นพระเท่งไงทีนี้ หรอยอยู่ในนี้กว่าเปี้ย
ไอ้น้อยอย่าเวอลูกหลานแม่เฒ่าเวอ พาทองพาดามาฝากแม่เฒ่ามั่งเร็วเวอ
โอ้ ได้แล้วพี่เท่ง
เดี๋ยวถึงเดือน 5 ก่อน
ทำไมอ่ะ
เด็กได้อาบน้ำคนแก่เลย
ไม่รู้อะไร พี่เท่งเนี่ยชอบล้อเล่น
เอาตา เอาตา น้องทิพย์อุบล พี่เท่งเชื่อแล้วแหละ ว่าศักดิ์สิทธิ์จริงของพันนี้ เอา ถอดออกตาน้อง ถอดออก ถอดออก
อุ๊ย ตายแล้วพี่เท่ง
ถอด ถอดน้อง
น้องได้แค่คาถาสวมเท่านั้น แต่คาถาถอดท่านอาจารย์ไม่ได้บอก
ซวยเลยทีนี้ อ๋อ นี่ทำไมคาถาถอดมาได้
ก็ใช่น่ะสิ
แล้วน้องหลุดออกมาได้
ก็หลุดออกด้วยธรรมะอะพี่เท่ง
อ่ะ ได้ทีกันนั้น ก็ติดอยู่ในนี้มาหนุกต่อดอยไหม
ทำไม
เมียลุงเท่ง เมียพี่เท่งต้องสูนรอบนี้ แม่งกูได้ผัวอื่นใช่ไหม ถ้าทำดีกว่ากูแล้วไม่รวยไรเหมือนกันนั้น ป่านนี้ต้องไปหาพ่อครัวแล้ว
ทำไมพี่เท่ง
หามีดอิโต้มาเชือดคอแล้วดึงออกเลยป่านนี้
เอาอย่างนี้แล้วกันพี่เท่ง
เอาพรือ
ลองภาวนาว่า สังฆัง ธัมมัง พุทธัง ถอดออกลองดูพี่เท่ง
ลองถอยหลังเลยนะ
จ้ะ
สังฆัง ธัมมัง พุทธัง ถอดออก ไม่เอาแล้ว ป่าตั้งไว้นี่ ไม่ใช่แล้ว โอ้ นี่มันเป็นจริง
ก็เป็นจริงนั่นแหละ
โอ้ นั่นแล้ว ฟ้าชาย ไอ้นุ้ย มาแล้ว ตอนนี้ลอกคราบออกแล้วเลย
ไม่ได้นะพี่เท่ง
ใช่
มันเป็นปริศนาชีวิต คนที่ไม่มีธรรมะ สวรรค์ก็ไม่อนุญาตหรอกพี่เท่ง
เป็นอะไรก็
เป็นปริศนาชีวิต
โอ้ ปริศนาชีวิต
จ้ะพี่เท่ง ในขณะที่สนทนากล่าวปาตี ขณะนี้องค์ชายได้ลัดมาใต้ดงเยอะ ยินสองพี่สนทนามาแต่ไกล อยากเข้าไปถามดู เพราะผมนี่อยากรู้ความ
สวัสดีครับพี่ทั้งสอง สวัสดีครับพี่ทั้งสอง
หวัดดีครับ น้องมาแต่ประไหนเนี่ย
อะไรเด้อครับ
ว่าน้องมาแต่ประไหน มาแต่ประนุ มาแต่ประนี้ มาแต่ประไหนเนี่ย
พูดดังๆ หน่อยครับ ผมฟังไม่ชัดเลย
ว่าพี่ถามว่าน้องนี่มาแต่ประไหน มาแต่ประนุ มาแต่ประนี้ มาแต่ประไหนเนี่ย
ดังๆ สิครับ ผมฟังไม่ชัดเลย
ว่าพี่ถามว่าน้องนี่มาแต่ประไหน ให้ด้วยเลยฟังหูตึงยังไงเนี่ย
ขอโทษนะครับ ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย สวัสดีครับพี่คนข้างหลัง ครับ หวัดดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ ผมชื่อเท่งครับ อ๋อ ชื่อเท่ง ครับ ชื่อสั้นดีนะพี่นะ สั้นน้องแต่ว่าตืบ เฮ้ย มึงมาเข้าใจแล้วไหมนะ แล้วพี่คนข้างหน้านี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อหนูครับ
อะไรนะ
ชื่อหนูครับ
ชัดๆ เลยครับ
ชื่อหนูครับ
ไอ้ไร
เด็กนี่แถมเด็กบ้านเราเด็กกรุงเทพฯ ต้องแหลงให้ลิ้นนวลๆ ลิ้นนวลๆ
พี่เท่งครับ ครับ พี่คนข้างหน้าเขาชื่ออะไรครับ ชื่อหนูนุ้ยครับ อ๋อ แล้วทำไมไม่บอกล่ะพี่ว่าชื่อหนูนุ้ย
บอกแล้วว่าชื่อหนู
ฮะ แล้วกูปล้ำนักหน้ากูว่าโกรธแล้ว มึงแหลงให้ดีนะ มึงแลน้องบ่าวนี่บุคลิกการแต่งเนื้อแต่งตัวนะ ไม่ใช่คนธรรมดา มึงแหลงให้ดีนะ มึงนี่กูว่าน้องบ่าวนี่อาจจะเป็นหน่วยงานข้าราชการ แต่ก็ส่งมาดูแลหมู่บ้านที่กำลังได้รับความเดือดร้อน โอ้ แต่ด้วยกูว่าไอ้น้องบ่าวนี่ไม่เกษตรอำเภอก็ต้องเกษตรตำบล มึงแหลงให้ดีนะ มึงแหลงเบลอๆ ก็ไปแต่เรา ก็ถามไรก็ตอบไปตรงๆ ไปเลย พี่ครับ
ฮะ
ตรงนี้เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านอะไรเหรอครับ
อ๋อ ที่นี้เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านทุ่งไผ่ล้อมฮะ
อ๋อ หมู่บ้านทุ่งไผ่ล้อม
ฮะ
ตอบไปปานนั้นแหละ แล้วคนในหมู่บ้านนี้มีอาชีพอะไรครับ
มีอาชีพทำนา
อ๋อ มีอาชีพทำนา
ฮะ
บ้านพี่มีนาหรือเปล่า
ตอนนี้มกราเลย
ไม่ครับ ผมถามว่าบ้านพี่มีนาหรือเปล่า
นั่นแหละ ตอนนี้มกราเลย
ไอ้ไร
เดือนพร้อมไอ้เท่ง บ้านกูบ้านมัน อ้าว ว่ากูมีนาบ่นี่ 28 มกราเลย
ไม่ครับ ผมถามว่าบ้านพี่มีนาทำหรือเปล่า
อ๋อ ยังครับ ขอโทษครับ
ขอโทษ
ขอโทษครับ เราเห็นแม่มกลางมั่งตายมั่งออกลาวปนกู
อ๋อ มีอาชีพทำนา
ฮะ
ตอบไปตรงๆ เนี่ยนะ แล้วการทำนาของพี่เป็นไง
เป็นรวงฮะ
โธ่ แหม ทำนาเป็นไรมันเปล่าพลู